สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ วันนี้ซูซี่เห็นกล้วยเนี่ยค่ะ แขวนอยู่บนต้นไม้นะคะ มันก็คือกล้วยที่ซูซี่ไปตัดมาจากคลิปเมื่อก่อนนู้นนะคะ คลิปนานมาแล้วเนี่ยค่ะทุกคน วันนี้ว่าจะทำกล้วยบวชชีค่ะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ แต่ถามว่าทำเป็นไหมเฮ้อทำไม่เป็นค่ะ ก็เลยไป search ในช่อง YouTube มานะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เขาก็บอกให้ซูซี่ทำตามนี้เลยนะคะ ตัดกล้วยเป็นสองท่อนนะคะ แต่ซูซี่ว่ากล้วยซูซี่มันยาวมากเลยค่ะ ก็เลยตัดได้เป็นสามท่อนค่ะทุกคน เพราะว่ากล้วยธรรมชาติเนาะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรค่ะ เขาโตตามธรรมชาติมันก็จะลูกใหญ่หน่อยค่ะทุกคน แล้วก็แอบชิมไปคำหนึ่งนะ กล้วยหวานมากเลยค่ะ คิดในใจ เอ๊ะ เราไม่ต้องทำกล้วยบวชชีก็ได้มั้ง กินแค่นี้ก็หวานอร่อยแล้วนะ เราไม่ต้องเสียเวลาทำกล้วยบวชชีนะคะ ในใจก็แอบแย้งมานะทุกคน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เอากล้วยไปต้มนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ความฝาดมันเนี่ยนะคะ ลดลงไปค่ะ ซูซี่ก็จัดตามเขาไปเลยค่ะ ต้มไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยค่ะ ต่อไปก็เราก็มาทำการทำกล้วยบวชชีกันเลยนะคะ ก็ใส่กะทิเข้าไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะละลายน้ำตาลนะคะ ก็ซูซี่จะใช้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะทุกคน และทีนี้ก็เติมไปด้วยกล้วยที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกเพื่อที่จะแก้ความฝาดนั่นเองค่ะทุกคนพอมันเดือดปุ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 ดหน่อยซูซี่ก็นึกขึ้นได้ทันทีเลยค่ะ ว่าลืมใส่เกลือค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องใส่เกลือด้วยนะคะ เพื่อที่จะตัดหวานค่ะ มันก็จะไม่หวานนะคะ มันก็จะมีรสเค็มแปร่มแปร่มมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปชิมดูรสชาตินะคะ ว่าว่าซูซี่ใส่กำลังพอดีไหมซูซี่ก็กะกะเอาอะค่ะ ทุกท่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างคะ ก็ต้มได้ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ต้มไปมากกว่านี้แล้วค่ะ เพราะตอนนี้คือกลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ ทั้งครัวนี่คือกลิ่นกะทิกับใบเตยหอมมากเลยค่ะ ทุกคน ซูซี่ก็ดมจากในถ้วยนะคะ ก็คือหอมจริงๆค่ะทุกคน หอมแบบหอม ทีนี้ก็ชิมค่ะ พอชิมก็คือหวานมันกะทิมากเลยค่ะ แล้วก็มีเกลือตัดหวานนิดนึง มีเค็มๆค่ะ สรุปว่าซูซี่ใส่เกลือกำลังพอดีแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เรามาชิมหน่อยค่ะ ชิมกล้วยกันหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ ชิมไปคำแรกอยากจะบอกว่า โอ้ มันร้อนมาก <laughs> มันร้อนมากเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่าเพิ่งออกมาจากกระทะ ร้อนมากค่ะ แต่ว่า กล้วยของซูซี่เนี่ยคือมันเป็นกล้วยสุกแล้วค่ะ ก็คือจะมีความหนึบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่เละนะคะ ทุกคนกล้วยไม่ได้เละนะคะ หนึบ ห้าสิบ ค่ะ อีก ห้าสิบ ก็จะเป็นแนวแบบว่าเออแบบไม่ไม่ต้องเคี้ยวมากแบบนี้ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ สรุปว่าอร่อยนะคะ ผ่านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ